ตั้งแล้วเนี่ยวันนี้ทางคอการเมืองก็คงจะจับจ้องไปที่การแถลงจับขั้วจัดตั้งรัฐบาลของฝั่งเพื่อไทยกับทางกลุ่มของเขาเนี่ยนะฮะแนวร่วมเขาเนี่ยนะฮะคุณสกลจินดาวันก่อติดรายงานสดมาจากโรงแรมแลงคาสเตอร์ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ครับ
แนวร่วมค่ะ
ครับคุณธีรวัฒน์และคุณวรรณสิริครับพรรคการเมือง7พรรคนะครับที่นำโดยพรรคเพื่อไทยและพรรคที่เรียกตัวเองว่าพรรคการเมืองฝั่งประชาธิปไตยได้ร่วมลงนามสัตยาบัน หยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคสช.นะครับและมีการเรียกร้องให้พรรคการเมืองที่อยู่ฝั่งประชาธิปไตยร่วมต่อสู้ด้วยกันและมีการเรียกร้องให้กกต.จัดการเลือกตั้งให้เป็นที่ยอมรับของสังคมด้วยครับ บรรยากาศการแถลงนะครับของ7พรรคการเมืองที่ร่วมกันแถลงข่าวและลงนามสัตยาบัน เพื่อหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคสช.ที่โรงแรม แลงคาสเตอร์นะครับประกอบด้วยพรรคเพื่อไทยนำโดยพลตำรวจโทวิโรจน์ เปาอินทร์หัวหน้าพรรคและคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยและพรรคที่เรียกตัวเองว่าพรรคการเมืองฝั่งประชาธิปไตยประกอบด้วยพรรคอนาคตใหม่มีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคนอกจากนี้ยังมีหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยพรรคเพื่อชาติพรรคประชาชาติพลังปวงชนไทยและเศรษฐกิจใหม่ซึ่งนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณไม่ได้เดินทางมาด้วยตนเองเนื่องจากติดภารกิจ ทั้ง7พรรคขณะนี้นะครับบอกว่ามีเสียงรวมกันมากกว่า255เสียงเป็นอย่างต่ำโดยไม่มีพรรคภูมิใจไทยมาร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วยแกนนำของแต่ละพรรคยืนยันว่าจะร่วมกันต่อสู้เพื่อรักษาระบอบประชาธิปไตย ให้พรรคเสียงข้างมากเป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและสนับสนุนให้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองที่ได้สสมากที่สุดในสภาผู้แทนราษฎรเป็นนายกรัฐมนตรีแต่หากพรรคเพื่อไทยจะเสนอชื่อใครก็ให้สิทธิ์กับพรรคเพื่อไทยเป็นผู้ตัดสินใจและยังเรียกร้องไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้ลาออกจากตำแหน่งด้วยขณะเดียวกันขอให้พรรคการเมืองบางพรรคอย่าจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพราะจะทำให้การเมืองและประเทศชาติถึงทางตันขาดความเชื่อมั่นไม่มีเสถียรภาพเรียกร้องไปยังกกต.ให้ทำหน้าที่ด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมชี้แจงปัญหาที่เกิดขึ้นกับการเลือกตั้งเปิดเผยข้อมูลผลการเลือกตั้งให้ครบทั้งหมดเพื่อสร้างความชัดเจนในการเลือกตั้งให้เป็นที่ยอมรับของสังคมสุดท้ายขอเชิญชวนทุกพรรคการเมืองให้มาร่วมกันสร้างบ้านเมืองให้มีกติกาเป็นสากลในระบอบประชาธิปไตยด้วยการ ร่วมงานกับ7พรรคการเมืองไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของการแถลงข่าวครับ
วันนี้เราก็ได้มีการพูดคุยกัน แล้วก็ยืนยันนะคะ ว่าเราจะร่วมกันทำตาม สัญญาประชาคม และร่วมกัน ทำตามเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนนะคะที่ได้เลือกพวกเรามา ในวันนี้ถือว่าพรรคในฝั่งประชาธิปไตยได้รับความไว้วางใจได้รับฉันทานุมัติ มากที่สุดนะคะ ขณะนี้ แม้ตัวเลขจะยังไม่นิ่ง แต่ก็ไม่ต่ำกว่า 255 เฉพาะ ผู้ที่ ได้ประกาศตัวชัดเจนนะคะ เรายังมีแนวร่วมที่ ต้องพูดคุยกันอีก ดังนั้นในวันนี้เนี่ยเราก็ถือว่าพรรคฝั่งที่ เป็นประชาธิปไตยและไม่สืบทอดไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจของคสช.เนี่ย เราได้เสียงข้างมากได้ฉันทานุมัติจากพี่น้องประชาชนแล้วนะคะ
พรรคอนาคตใหม่ยืนยันเหมือนเดิม ว่า นายกรัฐมนตรีควรจะต้องมาจากพรรคที่ได้สสเป็นอันดับหนึ่ง ในการเลือกตั้ง พรรคอนาคตใหม่สนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอันดับที่หนึ่งของพรรคเพื่อไทย นั่นก็คือคุณหญิงสุดารัตน์ เป็นนายกรัฐมนตรีเราเห็นว่านายกรัฐมนตรีที่เหมาะสมกับประเทศไทยมากที่สุดในวันนี้คือคุณหญิงสุดารัตน์
ขณะนี้นะครับการแถลงข่าวได้เสร็จสิ้นลงแล้วโดยใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง30นาทีในช่วงท้ายที่มีการเปิดให้ตอบคำถามนะครับได้มีการสอบถามถึงท่าทีของพรรคภูมิใจไทยที่จะมาร่วมงานกับ7พรรคการเมืองรวมถึงกรณีของนายกรัฐมนตรีหากพรรคภูมิใจไทยเข้าร่วมกับ7พรรคการเมืองนี้นะครับซึ่งในเรื่องของการตอบคำถามยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้นะครับบอกเพียงแต่ว่าอยู่ระหว่างการประสานไปยังพรรคภูมิใจไทยขณะที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแต่ละพรรคก็ยังตอบคำถามอีกนะครับว่าใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ให้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคที่ได้เสียงข้างมากในสสที่จะเป็นสภาผู้แทนราษฎรนะครับและขณะนี้ พรรคการเมืองที่มาร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้ได้เดินทางไปยังสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วนะครับเพื่อยื่นข้อเรียกร้องต่อกกต.ขอให้เปิดเผยคะแนนของการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นครับ